สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มา ชมการฝึกซ้อมฟุตบอลนะครับสไตล์มวยภูธรของเรานะครับสีแดงนะครับเป็นชมรมครูอำเภอวิหารแดงนะครับพบกับสีเขียวนะครับเป็นชมรมฟุตบอลครูอำเภอหนองแคครับ ตอนนี้เกมเริ่มนะครับหนองแคบุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีเขียว นะครับ ส่วนวิหารแดงนั้นบุกจากซ้ายไปขวามือของท่านผู้ชมนะครับ นะครับเกมยังอยู่ในการครอบครองของหนองแคหนองแคส่งให้เพื่อนเพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งนะครับ ตรงนี้ล็อกเข้าซ้าย ยิงได้ไหมตรงนี้ ก็ยังช่วยได้ดีครับสำหรับวิหารแดง ตรงนี้ตัดขึ้นมาได้เอาหนองแคแย่งมาได้ครับนี่ดึงโอ้โห คือหลังไม่สุดหน้าพักซัดด้วยขวาแล้วนี่อัดเต็มคอล่อเต็มแข้งเลยนะครับ แต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับ นะครับเกมสนุกสูสีดูดีมากเลยนะครับ วิหารแดงนะครับลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่นะครับ เปิดข้ามมาให้เพื่อนไม่ผ่านติดน้องแคน้องแคตัดได้ ขึ้นไปที่ตรงกลางนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางไหลต่อให้เพื่อนทางกลับขวา กลับขวาตรงนี้ชิปข้ามมา โอ้แม่นด้วยนะครับหลัดหลุดแล้วเข้ามาที่สิบแปด สิบแปดไหลต่อให้เพื่อนตรงกลาง ตรงนี้ยิงได้ไหม ยังตัดได้ดีกองหลังของทางวิหารแดง นะครับแล้วก็เปิดบอลมาก็ยังติดน้องแคเหมือนเดิมนะครับหมายเลขสี่ตัดได้อีกแล้ว น้องแคตรงนี้สับไกลตรงนี้เอายังไงครับยังได้อยู่นะครับ คือหลังเพื่อนหมายเลขสี่เอา เกือบพลาดครับบอลทะลักเข้า มือผู้รักษาประตูนะครับ มาใหม่อีกเที่ยวนะครับหนองแคแต่วิหารแดงก็ยังช่วยกันลุมได้ดีนะครับ วิหารแดงนะครับตรงนี้ตัดได้ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่านะครับ ก็จะมืดหน่อยนะครับด้านนอกสนาม ไหลเข้ามาตัดได้ที่
ยังไงครับเป็นนี้วันนี้ครับ
วันนี้เรามาในสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเยี่ยมบ้านเลยครับวันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามนโยบายของ
ครับมาร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือจำนวนคนใช่ไหมฮะ
จำนวนคนครับลงทีมประมาณยี่สิบคน
กำลังกำลังสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้สัมภาษณ์ท่านผอผอเผายัง
โอ้ยังครับยังครับต้องต้องไป
ครับเรามาสัมภาษณ์
ต้องไปสัมภาษณ์กัปตันทีมก่อนนะครับผู้ทรงคุณวุฒิทางการฟุตบอลนะครับ
เมื่อวานซัดไปสามเม็ดครับ
เมื่อวานซัดไปสามนะ
พารา
พา
ปวดขาที่ไหน แล้วพาราวิชัยด้วย
อ๋อ โอ้ที่ว่าซัดไปสามเม็ดคือพาราใช่ไหม อาการเป็นไงบ้างครับอาการ เมื่อวาน
ปวดปวดกล้ามเนื้อครับ
ไปกล้ามเนื้อ
ปวดกล้ามเนื้อ
สามเม็ดสามเม็ดไม่ได้ประตู
หายไปแล้ว โอ้ไม่ไม่ใช่ประตูนะที่ว่าเนี่ยพารา
ว่าเจอตำรวจว่าเจอตำรวจ
ครับตัดเข้ามาสู่สนามอีกครั้งหนึ่งนะครับวิหารแดงลำเลียงมายิงทันที ติดบล็อกของทาง หนองแคนะ วิหารแดงชิงมาเอาหนองแคตัดได้ไปแล้วครับสวนกลับเร็วลูกนี้ ใจร้อนไปหน่อยนะครับทางหนองแค วิหารแดงตัดได้ลูกนี้ จะวางให้ศูนย์หน้าไม่ผ่านติด กองหลังตามหนองแคโอ้โหลากตัดเอาไว้หักเข้ามาลูกนี้ ก็ยังรับไปได้ครับทางวิหารแดงผู้รักษาประตูยังไม่พลาดได้ยิงลูกนี้ครับ
วังคำ family ของเรามาซ้อมฟุตบอลนะครับเอา หันไปไหนแล้วเนี่ย
จะตูบจะตูบ
จะตูบมาจะตูบมา เอาไงลูกสนุกไหมวันนี้ดูบอลสนุกไหม โอเคโอเค
ตัดเข้ามาที่สนามอนุบาลสเตเดียมวิหารแดงสเตเดียมกันต่อนะครับ วิหารแดงก็ยังอาศัยความเป็นเจ้าภาพคุ้นเคยชินกับสนามนะครับลำเลียงบอลบุกขึ้นมาเป็นระลอกระลอก นะครับ เอาหลุดไปที่ทางปีกขวาของทาง น้องแค่จะไหลเพื่อนโดนวิหารแดงตัดได้นะครับ วิหารแดงก็ลำเลียงบอลขึ้นมาทางซ้ายนะครับกราบซ้าย ลูกนี้ยกข้ามมาเอาแม่นด้วยครับลูกนี้ ดูดบอลลงสวยแล้วก็คืนหลังให้เพื่อนโอ้โหโยกหลบสวยครับในวันนี้ ดึงบอลโอ้โหทักษะเป็นเยี่ยมนะครับถนัดเท้าซ้ายด้วย เท้าซ้ายนี่จะเป็นต่อยิงไกลทันทีครับลูกนี้ยังติดกองหลังทางน้องแค ไปครับสวนกลับเร็วน้องแคจังหวะนี้ เข้าซ้ายยิงได้ไหมลูกนี้โอ้โหยังหลบได้ดีครับ เจ้าเบลนะครับ แย่งกลับคืนมาได้นะครับน้องแค ไหลต่อให้เพื่อน เอาวิ่งเข้ามาตรงกลางสับไหมตรงนี้ยังช่วยกันได้ดีครับวิหารแดง ตัดมาได้ที่ เจ้าโบ โบยิง
เข้าไปแล้วลูกนี้ใครยิงครับใครยิงครับ อ่าอ่าเตะมาเตะมาครับโอ้จังหวะนี้ โอ้โห หนึ่งศูนย์ครับสีเขียวขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมากันทั้งครอบครัวครับวังคำ family วันนี้เรามาชมบอลครับ
นะ
เวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่าสีเขียวเป็นฝ่ายชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของใครครับเจ้ามือนะครับ โอ้โหหมายเลขห้า สุดยอดครับ อ่าสตาร์พลอยครับคู่นี้เป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ อร่อย
อร่อยโอ้ไม่เกี่ยวเลยนะไม่เกี่ยว โอเคครับ